เมื่อวันที่ 18 ธันวาคมปี 2566 สหวิชาชีพได้ลงพื้นที่บ้านของลัทธิเชื่อมจิต ฮะ ได้มีการสอบถาม ตอนนั้นกำลังมีเรื่องพอดี น่าจะเป็นออกรายการโหนกระแสด้วยถ้าจำไม่ผิดนะ ฮะนะ ปรากฏว่า แม่ลัทธิเชื่อมจิต ไอ้นี้เท่าที่ผมทราบมานะ ต้องไปถามพม. แม่ลัทธิเชื่อมจิตถาม น้องคนนี้น้องเจ้าลัทธิเป็นออทิสติกหรือไม่ ตกใจไหม ทำไมต้องถาม แต่เจ้าหน้าที่เขาไม่บอกเขาบอกว่าจะต้องเอาไปตรวจสอบ นี่คือประเด็นใหญ่เลยนะครับ ท่านรู้ไหม ถ้าหากว่าเป็นนะ เป็นออทิสติกเด็กพิเศษไม่ว่าจะเป็น สมาธิสั้น hyper กล้ามเนื้ออ่อนแรง พัฒนาการทางสมองล่าช้า มันจะเข้าพรบ คนพิการอยู่ในประเภทที่7ทำไมผมพูดได้ เพราะลูกผมเป็นไง ลูกชายผมเป็นออทิสติก เด็กพวกนี้นะครับ ไม่สามารถอยู่ได้ด้วยลำพังตนเอง วิเคราะห์ไม่เป็น ต้องสำเนาถูกต้องอย่างเดียว อย่างเดียวเลยนะ แล้วอยู่ด้วยความยากลำบากเพราะว่าเขาไม่มีพัฒนาการทางสังคมเลย เขาชอบผู้ใหญ่เขาจะไม่ชอบเด็กด้วยกันเพราะเด็กด้วยกันเนี่ย จะไม่ตามใจ มีอยู่อย่างเดียวครับ เราต้องดูแลเขาเพราะเขาเป็นโรค ประเด็นนี้ครับ ได้มีการประชุมกันในวันที่20 20 22 22 22 ธันวาคม 2566 ทุกคนรู้ สหวิชาชีพรู้ อัยการก็รู้ หลักฐานนะผมมีแต่เปิดไม่ได้เก็บไว้เลยครับ ผมมีหมดแหละ ผมถึงบอกเป็นประเด็นใหญ่ไง ในเมื่อตัวแม่เองเนี่ยไปถาม เจ้าหน้าที่ว่าลูกตัวเองเป็นออทิสติกหรือไม่ทำไมคุณไม่ถามหมอคเนศอ่ะ หมอคเนศเขาเป็นหมอพัฒนาการเด็กอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณถามสิ ปี6นะ66ผมยังไม่เข้ามาเลย แล้วทำไมคุณไม่เอาเด็กคนนี้ไปให้พัฒนาการหรือว่า สาวิชาชีพไปตรวจ ว่าเป็นหรือไม่เป็น ถ้า เป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ ผมจะบอกให้ ผมในฐานะเป็นพ่อเด็กออทิสติกผมรู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต เด็กพวกนี้อายุประมาณ 12-13 ปีเนี่ย พัฒนาการเขาจะเปลี่ยนไปทันที ถ้าหากว่าเราปลูกฝังเขาโดยไม่รักษาเขาเนี่ยไม่ดีนะเขาจะเป็นคนที่ก้าวร้าว ไม่ฟังคน ไม่มีเหตุผลวิเคราะห์ไม่เป็น ผมพูดได้เต็มปากเต็มคำนะ แล้วอยู่ๆเนี่ยถ้าเป็นจริงนะถ้าเป็นนะ วิเคราะห์เป็นเนี่ยเท่ากับเอาเด็ก พิเศษมาสอนธรรมะ อ้างตัวเป็นพระพุทธเจ้า บุตรบุญธรรมเจ้าแม่กวนอิม เป็นอริยสน ชั้นอนาคามีเป็นพญานาค พญานาคเนี่ยยังบวชไม่ได้เลย จะมาสอนธรรมะได้ยังไง พวกสาวกมันก็ปัญญาอ่อนนะ พญานาคเขาพระเจ้าไม่ให้บวช แล้วอยู่ๆคุณจะมาสอนธรรมะเนี่ยคุณจะบ้าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อที่ประชุมรู้แล้วเนี่ย ทำไมคุณไม่รีบดำเนินการครับ ต้อง ตรวจสอบเด็ก พิเคราะห์เด็ก ว่าเป็นหรือไม่เป็นใช่หรือไม่ใช่ จะได้มารักษา อันนี้เป็นโรคนะครับ ลูกชายผมเนี่ย ตอนที่เป็นเนี่ย ผมศึกษาตำราเป็น10 เล่มเลย กว่าลูกชายผมจะอยู่ได้ทุกวันนี้เนี่ยทรมานมากนะครับ ทั้งอาชาบำบัดดนตรีบำบัดวารีบำบัด กีฬาบำบัด เอาทุกอย่างเพื่อให้เขานิ่ง เขาก็มีสมาธิ ผมใช้เวลาฝึกลูกชายผมเนี่ย ในการนั่งสมาธิ5 ปีครับ ในการเดินจงกรมอีก2 ปีเป็น7 ปีทุกวันนี้ลูกชายผมเดินจงกรมนั่งสมาธิ เดิน1 ชั่วโมงนั่ง1 ชั่วโมงนิ่งกว่าลัทธิเชื่อมจิตอีก ไม่รู้ว่า5 นาทีคุณยังทำได้หรือเปล่าต้องฝึกครับ ต้องฝึกผมถึงพูดได้ไง ผมถึงพูดได้ มันเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศมากนะครับ การที่เอาเด็กคนหนึ่งเนี่ยที่คุณแม่เองสงสัยว่าเป็นออทิสติกหรือไม่มาสอนธรรมะ กับคนเนี่ยซึ่งมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์เนี่ย มันใช่ไหม ท่านจะฟ้องผมก็ได้นะครับ ผมจะเอาตำราไปให้อ่าน ว่ามันจริงหรือไม่จริง ผมเนี่ยเลี้ยงลูกมานี่นะครับ ทุกวันนี้ลูกผมเก่งภาษาอังกฤษนะครับดูข่าว CNN นะ เก่งคอมพิวเตอร์ด้วย ผมกล้าพูดเลยแต่เขาอยู่ เขาไม่มีพัฒนาการสังคมครับเขาอยู่คนเดียว ดูคนเดียวทำอะไรคนเดียว ปัญหาจะเกิดขึ้นมา ถ้าหากว่า เกิดมีการดำเนินคดีความขึ้นมา ในอนาคต ซึ่งเร็วๆนี้แหละครับปท.รวบรวมพยานหลักฐานเสร็จเนี่ย เกิดพ่อแม่เนี่ยติดคุกขึ้นมาเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นครับ คิดบ้างไหม ผมมามองภาพออกหมดเลยนะ เพราะผมเป็นพ่อ ที่มีลูกเป็นออทิสติก ผมจึงพูดได้เต็มปากเต็มคำ ทุกคนต้องรู้นะครับ และผมก็ไม่กลัวถูกฟ้องร้องด้วย จะฟ้องผมก็เอาครับเราจะได้พิสูจน์กันว่า ถ้าเป็นจริงๆทำไมคุณไม่เอาไปตรวจ แล้วหมอคเนศคุณทำอะไรอยู่ ทำไมคุณไม่ถามหมอคเนศว่าลูกคุณเป็นหรือไม่เป็น ผมมีพยานหลักฐานคือเจ้าหน้าที่พม.ไปเบิกความที่ศาลได้นะครับ ว่าแม่เขาถาม ไม่ต้องกลัวหรอกครับอนันต์ชัยพูดอะไรนี่มีหลักฐานหมด ไม่เคยมั่ว นะครับและผมไม่ได้จากพม.พม.ไม่เกี่ยวเรื่องนี้ ผมมีคนให้แหล่งข้อมูลมานะครับ